กลับเข้ามาสู่ Act Art คลาสปั้นดาว The Story อีกครั้ง และหลังจากที่โอลิเวอร์ บีเวอร์ติดอันดับดาวร้ายตัวท็อปประจำวงการบันเทิงไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เขาจะต่อยอดความสำเร็จครั้งนี้ด้วย อาวุธสงคราม
ผมเล่นแอคชั่นมาเยอะ แล้วก็ผมเห็นอุปกรณ์ แอคชั่นต้องพูดถึงปืน ปืนก็ต้องมีระเบิด มี stunt มีอะไรอุปกรณ์ต่างๆนั่นนะแล้วผมไปเห็นในฮอลลีวูดทำไมเขาใช้ปืนเท่ๆกันได้จังวะ เฮ้ยทำไมเขามีอุปกรณ์แบบนี้ ผมก็เลยไปลองสืบดู ว่าประเทศไหนมันเป็นคนผลิต โอ้ยเยอรมัน อ้าวประเทศแม่ตัวเอง เมืองไทยมีใครทำยังไอธุรกิจประเภทเนี้ยในเมื่อเขามีได้ทำไมเรามีไม่ได้ โทรไปที่เยอรมันเลย ประเทศไทยมีใครเป็นตัวแทนยังไม่มีอ่ะแล้วมันเอามาจากไหนกัน อ๋อ มันแอบเอาเข้ามากัน แล้วก็ใช้ปืนจริง เอาลูกจริงมา เอาหัวออกโหโคตรอันตราย ก็เลยติดต่อ จะเอาเข้า เอาเข้าไม่ได้ ต้องขอใบอนุญาตอีก เอาไปขออนุญาต
ที่เรามีบริษัทปืนนะคะเปิดแบบ blank gun ที่มัน ที่ใช้ในการถ่ายหนัง ที่จริงแล้วโอลิเวอร์ก็คิดเรื่องแบบนี้มานานแล้ว เขาก็เคยมาพูดและปรึกษากับแม่ตลอดแล้วบอกว่าคือที่ผ่านมาหลายปีแล้วไม่มีใครทำ เขาก็ลองทำ สองคนเนี่ยทำกันโอ้โหแบบ เป็นปีนะ ศึกษาก็ติดต่อหลายประเทศอะไรอะไร สุดท้ายก็เปิดบริษัท
อาวุธเพื่อใช้ในการถ่ายทำของผมเนี่ย มีขนาดและสเกลเนี่ยเหมือนปืนจริงทุกอย่าง ปืนจริงเนี่ยยิงแล้วมีลูกออกมีเสียงดังแต่อาวุธของผมเนี่ยยิงแล้วไม่มีลูกออกแต่มีเสียงดัง ฉะนั้นอาวุธหรือสิ่งเทียมเพื่อใช้ในการถ่ายทำของผมจะต้องได้รับใบอนุญาต จะต้องมีตรา number เพื่อจะขึ้นตรงกับกรมการปกครองฉะนั้น ของผมจะปลอดภัยตั้งแต่การโหลดลูกแล้วไม่สามารถที่จะโหลดลูกจริงได้ยิงในระยะไหนที่จะเกิดอันตรายก็ยิงในระยะแค่นี้แต่ในหนังใครจะให้ยิงอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับฉะนั้นทุกครั้งที่บริษัทผมออกไปผมจะมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมอยู่ตลอดเวลา นะครับและให้คำแนะนำกับนักแสดงอยู่ตลอดเวลาในการใช้สิ่งเทียมประเภทนี้เพื่อใช้ในการถ่ายทำผมก็เริ่มละเริ่มประกอบธุรกิจตัวเอง เริ่มเข้าไปคุยกับผู้จัด ใช่ไหมครับ พี่ทำแอคชั่นนะครับใช้ปืนเวอร์ยิงให้ดูเลยอาตูแล้วผมยิงในออฟฟิศเลยโชว์เลยเนี่ยครับมีเงียบเงียบโอเคใช้ กำลังจะทำแอคชั่นใช่ไหมครับวางตัวร้ายสิ ตัวร้าย ผมแถมกระจายผมเล่นเป็นชีค รวยมากผมกำลังดื่มกาแฟมีนกตัวหนึ่งบินมาขี้ใส่แก้วกาแฟ เสร็จผมเห็นปุ๊บ ชักปืน ในบทบอกว่ายิง3 นัดผมบอกว่าปืนเนี่ยมันยิง auto ได้ปืดอย่างเงี้ย 2 เทค52 นัด ผมอยากโชว์เพราะอะไรรู้ไหมเพียงแค่ว่าผมต้องการให้ฝรั่งต่างชาติที่กำลังนอนดูทีวีอยู่ในโรงแรมที่อยู่สายวงการบันเทิง เห็นเฮ้ยเมืองไทยมีปืนนี้แล้วไม่ต้องเอาเข้าคราวหน้าติดต่อแค่นั้นเองผมคิดแบบนี้ผมยอมปูออกให้หมด และความสมบูรณ์ภาพก็เกิด
เคยใช้ปืนยิงเร็วของเขา ปืนแบบยิงเร็วแบบอูซี่อะไรเนี่ยเขามี ก็เอามา เข้าหลายเรื่อง เขาก็ ไม่ได้คิดตังค์อะไร <laughs>
เรียกได้ว่าเป็นการยิงกระสุนธุรกิจที่เข้าเป้าแบบสุดๆ เพราะนอกจากจะได้ผลตอบรับจากวงการบันเทิงไทยอย่างล้นหลามแล้ว ยักษ์ใหญ่แห่งวงการภาพยนตร์โลกก็ยังให้ความไว้วางใจเขาด้วยเช่นกัน
จนวันนี้ บริษัทผมก็เป็นที่ยอมรับเอ่ยชื่อได้ตุนพลก็ให้ความยอมรับผมผู้กำกับแอคชั่นหลายๆท่านก็ให้ความยอมรับในบริษัทผม แล้วผมยิ่งมามั่นใจเมื่อวันที่ผมได้ร่วมงานกับผู้กำกับระดับฮอลลีวูดอย่างจอห์นวู ก็ชื่นชมผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นบริษัทเจ๋งกว่าฮอลลีวูดนะแต่เขาชื่นชมในการบริการของเราซึ่งผมก็โชคดีที่เราเกิดมาเป็นคนไทยแล้วเราก็ได้รับคำชมกับระดับผู้กำกับระดับโลกแบบนั้น นะครับแล้วก็ไม่จบเพียงแค่นั้นผมก็มีโอกาสได้ร่วมหนังกับหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่อง นะครับที่เดินทางเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยวันนี้ผมกล้าพูดว่าบริษัทผมเป็นหนึ่ง ในอาเซียน ถามว่าเป็นหนึ่งในอาเซียนแล้วสู้ประเทศในเอเชียได้ไหมไม่ได้ ผมยังสู้เอเชียชั้นนำอย่างญี่ปุ่นเกาหลีไม่ได้ แต่ถามว่าญี่ปุ่นเกาหลีมาเมืองไทยใช้ของเราไหมใช้ระดับโปรเจกต์ที่เคยทำงานด้วย <coughs> ผมโชคดีที่ผมได้ทำงานกับหนังที่มีต้นทุน200ล้านจนถึงหนังที่มีต้นทุนระดับ 4,000 ล้าน เพราะเขาไงเขามาเมืองไทยเขาจะเอาใครก็มีผมคนเดียวอ่ะใช่ไหมมาเมืองไทยต้องกินอะไรต้องกินข้าวข้าวไทยข้าวหอมมะลิอยู่ดีๆฝรั่งมาจากเมืองนอกขนข้าวหอมมะลิมา4 ตันไม่ใช่ขนมาทำไมนี่เมืองไทยมีขายแล้วถ้าสมมติสิ่งไหนที่เขาอยากได้แต่ผมไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสั่งจากบ้านคุณแล้วเอามาให้คุณเช่าดูเหมือนจะดื้อเงียบแต่ใช้ บุคลิกตัวเองในละครนิดหน่อยอุปกรณ์ที่ดีจะส่งเสริมการแสดงไหมใช่
อย่างยิงกันหรืออะไรเนี่ย มันต้องใช้ลูกกระสุนแบบลูกกระสุน blank เวลายิงมันถึง action มันจะมีนะเวลาคนแสดงเนี่ยจิตใจมัน แบบทำให้ฮึกเหิมแล้วก็เหมือนของจริงอะไรแบบนี้ ไม่ใช่มายิงกัน แล้วไม่มีกระสุนแต่มาใส่กราฟิกเอาหน้าปากกระบอก มันคนผู้แสดงก็ความรู้สึกมันผิดกันเยอะนะผิดกันเยอะ
เมื่อโอลิเวอร์รวบรวมประสบการณ์จากงานแสดงและอุปกรณ์เอฟเฟกต์เอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม ก็ถึงเวลาที่เขาจะเริ่มต้นงานใหม่ในบทบาทผู้จัดละครสักที
มนุษย์ ผู้มีแต่ความโลภ โกรธ หลง ต่างต้องการในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน เป็นที่มาของหายนะ และคำสาปจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หายไป ความเป็นมาของความเป็นผู้จัดก็คือที่ฟังมาผมทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดจนวันหนึ่ง ผู้ใหญ่ทางช่อง 7ก็ถาม ว่าอยากจะลองทำไหม ลองเอาบทมานำเสนอไหมผมก็เลยไปรวบรวม กลุ่มบริษัทต่างๆที่ทำหนังนอกด้วยกัน ผมรู้ว่าละครไทยมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณถ้าเรามีเงินเท่าเขาเราเก่งกว่าเขาแน่ๆแต่วันนี้เราถูกตีกรอบด้วยงบประมาณผมก็เลยไปรวบรวมบริษัทอุปกรณ์แล้วก็พี่ผมอยากทำแอคชั่นเจ๋งๆนะ แต่ผมต้องมีพวกพี่อ่ะผมอยากได้แบบที่ฝรั่งมาเอาอุปกรณ์เราแล้วมันเอาไปฉายในบ้านมันแล้วมาเป็น DVD ในบ้านเรา ทุกคนให้การตอบรับโอเค ผมตัดสินใจยื่นเรื่องให้กับทางช่อง7สี ชื่อละครเรื่องเนตรนคราช ถ้าผมสะใจผมเชื่อว่าคนดูสะใจไม่ได้บอกว่าจะเป็นละครที่ดีที่สุดไม่ได้บอกว่าจะเป็นละครที่ทำให้เรตติ้งถล่มทลาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรับประกันได้ว่าคือสิ่งที่ผมทุ่มเทกับงานนี้ คนดูได้ในสิ่งที่คนดูต้องการสะใจ มัน production หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆที่เราเห็นมันจะเป็นอุปกรณ์ที่มีแต่คุณภาพนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าอวดอ้างหรืออวดสรรพคุณแต่ทั้งหมดมันคือความตั้งใจมากกว่าสิ่งที่ผมเรียนรู้ในกองถ่ายละครทั้งหมด <coughs> ผมเป็นคนรู้จักคนทุกคนผมยิ้มแย้มกับคนทุกคนผมคุยกับสวัสดิการช่างไฟผู้กำกับผมคุยกับคนทุกคนในระยะเวลา 20 ปีสิ่งที่ผมได้รับรู้ก็คือ ความไว้วางใจแล้วพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกไม่ดีกับกองถ่าย พูดกับผมตลอดพี่เวอร์คิดดูสิ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อเหรอผมก็พยายามมาปรับ แต่ถามว่าบางสิ่งบางอย่างผมจะ เสิร์ฟให้ทุกคนได้ไหมมันก็เสิร์ฟทุกคนไม่ได้แต่สิ่งที่ผมรู้มาประสบการณ์ผมเห็น ใช่ไหมครับก็พยายามจะเอามาดัดแปลงแล้วก็มาปรับปรุงให้มันดีขึ้นกับกองละครเนตรนาคราช
ถึงจะหันไปจับธุรกิจแบบเต็มตัว แต่โอลิเวอร์ก็ยังไม่ทิ้งงานแสดงที่ช่วยหล่อหลอมให้เขาเป็นเขาอย่างวันนี้ และช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันต่อว่า นักแสดงหัวธุรกิจอย่างเขาจะมีมุมมองอย่างไรกับวงการแอคชั่นไทยกันบ้าง ใน Act Art คลาสปั้นดาว The Story ช่วงสุดท้ายนะคะ
เรามีโรงเรียนสอนการแสดงเราแสดงให้เป็นหมอเราแสดงให้รู้สึกโกรธเราแสดงให้รู้สึกรักแต่ไม่เคยมีใครมาสอนว่าแอคชั่นต้องเล่นยังไงวะ บ้านเมืองเราเล่นเลยพี่แล้วมันไม่ตายไม่มีใครเขาทำกันมาเป็น10 ปี ฮะ ไม่ได้ละขอคุยเลย